สวัสดีครับ ตามต้นตอสัปดาห์นี้จะขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับราชินีกุหลาบหินอีกต้นหนึ่งที่มีชื่อว่า Echeveria Cante จากคราวที่แล้วที่เรานำเสนอเรื่องราวของ Echeveria Afterglow ไป วันนี้ก็มาถึงคิวหนึ่งในราชินีกุหลาบหินยอดนิยมอีกต้นนะครับ นั่นก็คือ Echeveria Cante ซึ่งได้รับความนิยมสูงมากๆในไทย เผลอๆเนี่ยจะสูงกว่า Afterglow อีกนะครับ โดยพื้นเพของแคนเต้นั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่รัฐ ซากาเตกัส ประเทศเม็กซิโก ได้รับการตั้งชื่อในปี 1998 ตามสถาบันที่ค้นพบที่มีชื่อว่า สวนพฤกษศาสตร์กวานเตในซานมิเกลเดออาเรนเด เม็กซิโกซิตี้นะครับ ชื่อค่อนข้างอ่านยากมากๆ ถ้าอ่านผิดพลาดยังไงไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับแคนเต้ยังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกว่า Echeveria White Cloud White Echeveria หรือว่า White Rose Echeveria เป็นต้นนะครับ คุณลักษณะเบื้องต้นของแคนเต้นั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะใบที่เป็น วงรีปลายแหลมนะครับ ตัวใบกว้างไม่หนามาก แล้วก็สีของใบเนี่ยจะเป็น ขาวอมฟ้าเล็กน้อยนะครับ มีนวลแป้งทั้งใบ แล้วก็ บริเวณขอบใบเนี่ยก็จะมีสีชมพูสวยสดงดงามนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้มีความกว้างทั้งต้นแล้วเนี่ย ราวประมาณ 1-2 ฟุตนะครับ แล้วก็สูงประมาณ 6-9 นิ้วนะครับ ขึ้นเป็นดอกบานซ้อนนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นแตกกอเป็นฟอร์มกอสักเท่าไหร่นักนะครับสำหรับการออกดอกนะครับ แคนเต้จะออกดอกในช่วงฤดูร้อนโดยเป็นก้านดอกหนายาวขึ้นมาจากใต้ใบนะครับผม ลักษณะดอกเนี่ยก็จะมีสีชมพู สามารถเลี้ยงดอกไว้ดูหรือขยายพันธุ์ได้นะครับ ถ้าหากว่า เราบำรุงดูแลต้นแม่เขามาอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้น ดอกเนี่ยมันก็จะดึงสารอาหารจากต้นแม่ไปนะครับทำให้ต้นดูโทรมได้ นี่ก็คือหลักการเดียวกันกับ echeveria หลายต้นนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเราอยากจะเลี้ยงดอกไว้ให้ ดูเพื่อความสวยงดงาม หรือจะเอาไว้ขยายพันธุ์เนี่ย เราต้องบำรุงต้นแม่เขาให้แข็งแรงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าต้นแม่โทรม จบเลยนะครับ <laughs> นอกจากจะได้ดอกแล้วเราจะเสียต้นแม่แค่นั้นนะครับผม ต้องระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดีสำหรับการเลี้ยงดู Echeveria Cante นะครับ ผมจะขอเอาประสบการณ์ส่วนตัว แล้วก็จากการสอบถามผู้รู้ในไทยในกลุ่ม Facebook ต่างๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังมาแนะนำกันแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าให้เราสามารถเลี้ยงในไทยได้ดีนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่นำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ข้อมูลในนั้นจะเป็นการเลี้ยงแบบพื้นเพของเขาหรือเลี้ยงที่เมืองหนาวนะครับผม ซึ่งอาจจะใช้ไม่ได้ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยที่เป็นเมืองร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะขอแบ่งวิธีการเลี้ยงเป็น2กรณีแล้วกันนะครับ โดยที่ว่า1เนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วก็เติบโตในไทยนะครับผม แล้วก็2ก็คือ เป็นกรณีของไม้ที่นำเข้ามานะครับ หากเป็นไม้ที่เลี้ยงดูในไทยเนี่ย อันนี้ผมว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ค่อนข้างจะชินกับอากาศบ้านเราแล้ว แล้วก็บวกกับว่าแคนเต้เนี่ยเป็นไม้ที่ทนร้อนได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าได้แสงที่พอเหมาะแล้วก็เนี่ยจะทำให้ใบเขาอะผลิตนวลแป้งออกมา แล้วก็ขอบใบจะออกสีชมพูชัดเจนนะครับผม แต่ถ้าในกรณีที่เป็นไม้นำเข้าเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะต้องพักไม้ไว้ในร่มให้ชินอากาศแล้วก็ให้รากเดินดีเสียก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาออกไป train แดด train สีนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยต้นไม้อาจจะมีการช็อกแดดใบร่วงแล้วก็ตายได้นะครับ ในส่วนของการให้น้ำแล้วก็ดินปลูกเนี่ยสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ต้องสัมพันธ์กับสภาพอากาศที่ท่านเลี้ยงนะครับ หากแสงมากลมมากมีอากาศร้อนเนี่ย ก็ให้น้ำมากหน่อยได้แต่ว่ามากในที่นี้ก็คือดินแห้งแล้วนะครับหรือสัปดาห์ละ1ครั้งก็พอได้อยู่แต่ถ้า ที่ใดในมีแสงน้อยอากาศไม่ค่อยถ่ายเทอันนี้ต้องระวังเรื่องการรดน้ำมากเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเรารดน้ำบ่อยเนี่ยรากเขาอาจจะเน่าได้นะครับการระบายน้ำไม่ดีอาจจะทำให้ต้นเนี่ยแช่อยู่ในความชื้นนานเกินไปนะครับก็ อาจจะลดสักประมาณเดือนละ 1-2 ครั้งก็ได้นะครับหรือว่า รอจนต้นเขาเนี่ยมีอาการขาดน้ำเลย ก็ค่อยลดนะครับแล้วก็ลดทีละน้อยนะดินเนี่ยต้องร่วนซุยดีแล้วก็ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องหมั่นพ่นกันราทุกครั้งเวลารดน้ำนะครับจะช่วยได้เลยต่อมาเป็นการขยายพันธุ์นะครับสำหรับแคนเต้นั้นนิยมขยายพันธุ์ด้วยการวางใบแล้วก็เพาะเมล็ดนะครับ โดยถ้าในไทยแล้วเนี่ยการวางใบถือว่าเป็นวิธีที่นิยมที่สุดนะครับวางใบในที่ร่มรำไรหรือว่า มีอากาศเย็นเนี่ยก็จะช่วยให้ใบงอกได้ดีนะครับยังไงก็ลองดูกันได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ย เคยลองมาแล้วนะครับแต่ว่าใบมันออกรากแต่ว่าต้นไม่งอกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดนความชื้นมากเกินโดนละอองฝนมากเกินก็ เน่าตายไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองจัดสถานที่ใหม่แล้วก็ เลี้ยงต้นแม่เขาให้สมบูรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองวางใบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในที่ที่มีอากาศถ่ายเทดีๆมีลมพัด ร่มๆหน่อยให้ความชื้นเขาพอสมควรเพื่อกระตุ้นให้ใบเขา ออกรากขึ้นมานะครับเดี๋ยวผลเป็นยังไงก็จะอัปเดตให้ดูทางช่องนะครับผมปัญหาเรื่องศัตรูพืชนั้นคงหนีไม่พ้นพวกเพลี้ยแป้งนะครับ วิธีป้องกันที่ง่ายสุดแล้วก็ได้ผลดีก็คือหมั่นดึงใบล่างนะครับที่แห้งแล้วเนี่ยดึงออกไปเลยนะครับเพื่อว่าไม่ให้เป็นอาหารของพวกเพลี้ยมากินแล้วก็ โรยสตาร์เกิลจีรอบโคนต้นทุกเดือนนะครับเพียงเท่านี้ก็ช่วยป้องกันปัญหาแมลงรบกวนได้แล้วครับเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ทันจริงๆเนี่ยเกิดเพลี้ยมากินจริงๆแล้วก็ ต้องคีบเอาเพลี้ยออกแล้วก็โรยสตาร์เกิลจีบนต้นเขานะครับซึ่ง เราอย่าให้ไปถึงจุดนั้นเลยเราป้องกันไว้ก่อนนะฮะดีที่สุดนะครับผมเชื่อผมนะเพราะผมเคยเห็นสภาพไม้ที่โดนเพลี้ยกินมาแล้วแล้ว มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ <laughs> มันน่าสงสารนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับผม Echeveria Cante นั้นก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนตัวแล้วมองว่า นางเป็นไม้ที่เลี้ยงได้ไทยได้ง่ายนะครับผมถ้าเข้าใจแล้วก็ดูแลนางดีๆเนี่ย นางมีความแข็งแรงทนทานสูงเลยนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่ เอามาฝึกเลี้ยงกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเอามาฝึกเนี่ยผมแนะนำให้เป็นไม้ที่เติบโตในไทยเอามาเลี้ยงดีกว่านะครับพอเรามีโรงเรือนหรือเราเลี้ยงจนชำนาญแล้วเราเข้าใจนางแล้วเราก็ค่อยลองเอาไม้นำเข้ามาเลี้ยงดูนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ